อ่ะโยนมาให้น้องมุกไหม
ตรงนี้แหละ
แต่ว่าน้องมุกคะก่อนอื่นพูดให้รู้เรื่อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้ละกัน
ก่อนหน้านี้คืออะไร
คือแบบอะไรนะ ก็อันนี้เป็นตอนประถมค่ะ
โอ้โหดีน่ารักมา
แบบมันก็ไม่ได้ถึงกับรักมากแต่ว่ามันก็
มันก็เป็นรักครั้งแรกเนาะ
คงชอบเป็นรุ่นพี่ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยไม่รู้จักกันแล้วพอขึ้นป.6 พี่เขาก็มาจีบ แล้วก็เขาก็ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า เห็นไม่รู้เหมือนกันว่ารู้จักกันได้ยังไงค่ะแล้วก็เพื่อนก็เชียร์
ทำไมถึงไม่รู้จัก
หนูลืม
ไม่รู้ได้ยังไงลืมไปแล้ว
แต่ว่าพอรู้จักกันเพื่อนก็แบบเชียร์เพื่อนก็เชียร์คนเนี้ยค่ะเป็นรุ่นพี่ที่เขาอยู่ม.3 ค่ะตอนนั้นหนูอยู่ป.6 แบ๊วปะล่ะ แบบว่ามัน ก็เขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจำอะไรไม่ได้เลย หน้ามืดตามัวอย่างเดียวเลย
ครอบครัวดีกว่า
โอ๊ยไม่เอา
คืออะไรเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นแบบชอบนิดๆแบบอาจจะ
อ๋อชอบเขานิดนิด
ค่ะก็แล้วพี่เขาก็แบบวันวาเลนไทน์พี่คือหนูก็เรียนพิเศษอยู่ตอนเย็นคือเขาจะมีเรียนพิเศษในห้องตอนเย็นค่ะพี่เขาก็เอาดอกไม้มาให้วางคือครูก็สอนอยู่พี่เขาเดินเข้ามาในห้องแล้วพี่เขาก็วาง ปุ๊บแล้วก็ออกไปเลยค่ะแล้วเขาเพื่อนก็
วิ
แล้วก็ พี่เขาก็แบบไม่เคยแบบอยู่ด้วยกันนานเลยแบบประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขามาหาแป๊บๆคุยแป๊บๆพี่เขาก็ไปเลย
เขากลัวมุกหรือเปล่า
ไม่ใช่แหละแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเนี้ยค่ะแบบเหมือนกับว่ามันแป๊บเดียวประมาณครึ่งเทอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้ววันนึงเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนก็มาบอกว่าพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว
อ้าว
คือแบบก็
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เหมือนกันไหม
ตอนรู้รู้สึกยังไง
Run the world
รู้สึกแบบ ตอนนั้นนั่งกินไก่อยู่
มันเจ๋งตรงนี้แหละมันเจ๋งตรงนี้
มันจำไม่ได้
ใช่มันเจ๋งตรงนี้แหละ
ก็กินไป
มันเป็นเรื่องของความทรงจำ
กับว่าไม่ค่อยอะไรมาก ก็แบบรู้สึกเฟลนิดนึงเฉยๆก็สัก 2-3 วันก็หายเวลาเจอกัน
แต่นานอยู่นะ
เวลาเจอกันก็ไม่คุยกันค่ะมันไม่คุยกัน
โอเค
ค่ะก็แล้วก็พอหนูไปย้ายโรงเรียนก็ไม่ค่อย ไม่ได้คุยกันเลยแล้วตอนนี้ก็หายไปไหนไม่รู้
โอเค แต่ครูเชื่อว่าเขามีผล เพราะถ้าเขาไม่มีผลต่อความรู้สึกจำไม่ได้หรอกว่าตอนที่รู้ว่ากินไก่อยู่
เขาส่งเหนือกิน
เพราะมันเลยทำให้เราพยายามเบี่ยงเบนความสนใจหรือความรู้สึกเฟลไปที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
นั่งอยู่ใต้ตึกด้วย
แต่ดีนะ
อย่าให้ได้เจอ
อย่าให้เจอนะเอาไก่เคลี้ยงเลย
อย่าให้ได้เจอ นะ
CP ด้วยอย่างงี้เอาไก่ CP เคลี้ยงโอ เค แต่ก็มีช่วงเวลาน่ารักคือตอนที่เขาดอกไม้มาให้
ค่ะแล้วก็มาคุยแวะมาคุยแป๊บนึงก็ไป เดินไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ไปที่อื่นค่ะ
อ่ะคนต่อไปโยนไปฝั่งนู้นบ้างอ่ะ หงโยกนั่นแหละ